บ่ายสองวันนี้ข้าเจ้าก็มีนัดสัมภาษณ์ เอฟ เอ หนึ่งคนนะคะ กับเจ้าหน้าที่ เอ เอ ค่ะ โลกยุค New Normal เนี่ยสะดวกสบายมากเลยนะคะข้าเจ้าไม่ต้องเดินทางไปถึงบริษัท เอ ไอ เอ ตัวแทนก็ไม่ต้องเดินทางมาที่บริษัท เอ ไอ เอ ตัวแทนจะอยู่ไหนในประเทศไทยก็สามารถทำงานได้ แล้วสามารถที่จะคุยกับเจ้าหน้าที่ เอ เอ ผ่านวิดีโอคอลได้ทั่วโลกเลยนะคะ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ทำงานได้เช่นกันนะคะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยการขายประกันมันก็จะเป็นขายผ่านลิงก์ขายผ่าน ไอไซ ค่ะ แล้วการที่คุณทำงาน work at home อะค่ะ เพื่อสร้างบรรยากาศในการทำงานนะคะ คุณก็ควรจะแต่งตัวให้มันเหมือนคนที่พร้อมจะทำงานในชั่วโมงของการทำงาน อย่างของข้าเจ้าก็ทำงาน เก้าโมงถึงห้าโมงเย็นนะคะ แต่ช่วงเช้าอะค่ะ ก่อนเที่ยงคือเป็นเวลาของตัวเองค่ะ เจ้าก็จะมีเวลาออกกำลังกาย ทำนู่นทำนี่ที่แบบดูแลตัวเอง มันเป็น เวลาที่ว่าก่อนเที่ยงเนี่ยเราจะรู้สึกสบายสบายรู้สึกรีแลกซ์เหมือนเป็นเวลาของตัวเองอะแต่ช่วงบ่ายอะ บ่ายโมงเป็นต้นไปคือช่วงเวลาของการทำงานนะคะ ช่วงเช้าเนี่ยออกกำลังกายไปข้าเจ้าก็สามารถฟังความรู้ไปด้วยฟัง YouTube นะคะ ดูทีวีดูหนังจบไปสัก สองสาม เรื่องละเช้านี้นะคะ แล้วก็แชทคุยกับลูกค้านะคะ ส่งข้อเสนอตอบคำถามลูกค้าผ่านออนไลน์ค่ะ แต่ว่าบรรยากาศช่วงเช้าเป็นบรรยากาศที่ไม่ซีเรียสข้าเจ้าทำงานแบบไม่ได้จริงจังไงคะ ก็คือออกกำลังกายไปทำงานไปฟังเพลงไปฟัง YouTube ไปทำนู่นทำนี่ไป แต่ถ้าช่วงบ่ายคือเป็น เวลาบรรยากาศแบบพร้อมทำงานจริงๆนะคะ แล้วเวลาทำงานเนี่ยบางทีอะเรานั่งอยู่กับที่นานๆ เราไม่มีเวลาไปหยิบอาหารหยิบอะไรมากินใช่ไหมคะ ข้าเจ้าก็จะมีอาหารวางไว้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นซาลาเปานะคะ แล้ววันนี้เรากินคาร์โบไฮเดรตจากซาลาเปาใช่ไหมคะ ข้าเจ้าก็มี น้ำมะนาว ผสมกับโซดานะคะ ไม่มีน้ำตาลนะ เพราะเรากินคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไม่ใส่น้ำผึ้ง ไม่ใส่ให้มันมีความหวานนะคะ มะนาวเนี่ยก็มีวิตามินซีสูงมาก ข้าเจ้านี่กินมะนาววันหนึ่ง สามสี่ ลูกเลยนะคะ เพราะมะนาวในประเทศไทยถูกเหลือเกิน เพราะว่าที่เมืองจีนอะมะนาวลูกละหนึ่งร้อยบาทเลยนะคะ แล้วก็น้ำก็ใส่กระติก ใส่กระป๋องปิดให้มิดชิด เนื่องจากว่าข้าเจ้าเป็นคนสะเพร่าค่ะ น้ำจะหกจะอะไรประจำค่ะเจ้าก็ต้องปิดฝาให้เรียบร้อยแล้วก็วางที่แบบมือไม่ไปปัดนะคะแล้วโต๊ะทำงานนี่ค่ะเจ้าก็จะปู ผ้าพลาสติกที่ สามารถที่จะใช้ผ้าเช็ดได้นี่ก็ผ้านาโนที่ชุ่มชื้นเอาไว้เช็ดมือนะคะแล้วเวลาอะไรหกมันก็เช็ดโต๊ะก็จะไม่สกปรกนะคะ พื้นห้องเนี่ย บางทีค่ะเจ้าลากโต๊ะไปมามันอาจจะทำให้พื้นคอนโดเนี่ยมันเสียหายใช่ไหมคะค่ะเจ้าก็จะมีผ้าพลาสติกมาปูไว้เพราะบางทีอ่ะมันอาจจะมีน้ำหกอาหารหกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ จะแบบ ไม่ต้องมาเสียของไม่ต้องมาเสียเวลาทำความสะอาดพื้นนะคะเพราะว่าผ้าที่ข้าเจ้าซื้อมาเนี่ยไม่ได้แพงพอมันเสียหายมันสกปรกมากข้าเจ้าก็ดึงทิ้งแล้วก็ซื้อผืนใหม่มาเปลี่ยนนะคะดังนั้นนะคะการใช้ชีวิตประจำวันเพื่อลดความเครียดค่ะเราจะต้อง จัดอะไรให้มันเป็นระบบระเบียบนะคะอย่างเข้าของเครื่องใช้ เอกสารที่จะต้องแบบ จดบันทึกบางทีเราคุยกับลูกค้าคุยกับเจ้าหน้าที่เนี่ย เราต้องจดบันทึกแต่ส่วนใหญ่เนี่ยข้าเจ้าก็จะแชทเอาไว้ใน ไลน์ของลูกค้าที่คุยเลยนะคะเพื่อจะได้รู้ว่าคุยอะไรกันนะคะ จะได้ประหยัด พลังงานตัวเองประหยัดพลังงานสมองนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของ มือถือค่ะมือถือเนี่ยค่ะเจ้าก็จะมีหลายเครื่องอย่างวันนี้จะต้องมีการประชุมออนไลน์กับเจ้าหน้าที่บริษัทใช่ไหมคะข้าเจ้าก็จะมีมือถือเครื่องที่ไม่ได้ใช้งานนะคะเอาไว้เทรดหุ้นเอาไว้ทำคลิปค่ะอย่างเดียวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาใครโทรเข้าโทรอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะโทรไม่ได้หรือถ้าช่วงเวลาที่เราจำเป็นต้องแบบคุยเรื่องสำคัญจริงๆก็ควรจะออฟไลน์ในส่วนของ ที่ ที่เป็นการโทรเข้าอ่ะจะได้ไม่ถูกตัดสายเวลาคุยกับ เจ้าหน้าที่หรือคุยกับลูกค้าคุยในงานที่สำคัญใช่ไหมคะข้าเจ้าก็จะมีมือถืออยู่สามเครื่อง อ่า iPad หนึ่งเครื่อง iPad เนี่ยเอาไว้นั่งทำงานอ่าแล้วก็มีโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กเนี่ยใช้ยากเนาะ ส่วนใหญ่มันใช้ผ่าน iPad มากกว่าโน้ตบุ๊กเนี่ยก็เอาไว้ใช้งานบางอย่างเท่านั้นเองนะคะที่เป็นเก็บข้อมูลที่มันใช้ผ่าน iPad ไม่ได้นะคะแต่ส่วนใหญ่หลักๆก็ใช้ผ่าน iPad แล้วเวลาเก็บข้อมูลอะไรพวกนี้ค่ะเจ้าเก็บใน Google Drive นะคะ Google Drive เนี่ยขณะข้าเจ้าเก็บ ข้อมูลลูกค้าข้อมูลตัวเองตั้งแต่ ตอนที่มาทำงานใหม่ๆเมื่อสิบหกปีที่แล้วอะค่ะ จนถึงปัจจุบันเนี่ยสิบห้าจิกที่เขาให้ใช้ฟรีอะ ใช้ได้เลยนะคะไม่เต็มเลยนะคะ แต่ข้าเจ้าก็ซื้อเพิ่มอีกปีละเจ็ดร้อยบาทนะคะ เพื่อ เก็บข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็ต้องหมั่นลบข้อมูลทางเมล ทางไลน์ ทางเมลเนี่ยมันจะมีลบ cache ในแชทได้ด้วยนะคะ เพื่อ ไม่ให้ memory ในมือถือเราเต็ม เพื่อเวลาเราเปิดไลน์เปิดเฟซเปิดอะไรมันจะได้ไวไงคะ เมลก็ ต้องเช็คเลยตื่นเช้ามาค่ะ ตื่นเช้าบนเตียงนอนเนี่ยเช็คเมล เช็คไลน์ เช็คโซเชียล อ่ะแล้วก็ออกกำลังกายอยู่บนเตียงนะคะ ออกกำลังกายแบบต้านแรงโน้มถ่วงโลก เช่น ถีบจักรยาน ยกแข้ง ยกขา ยกร่างกายค่ะ แล้วก็อยู่กับลมหายใจสัก ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ ฟังดนตรีที่มันคลายเครียดค่ะ แล้วก็ วางแผนคิดคำนวณ คิดทบทวนงานที่จะต้องทำวันนี้ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ทบทวนวันที่วันอะไรเรียบร้อยนะคะ แล้วพอจิตเราควบคุมได้เข้าที่แล้วอะค่ะ ก็ลุกเข้าห้องน้ำทำกิจวัตรส่วนตัวนะคะ เพราะอารมณ์ตั้งต้นของ ตอนเช้าอะค่ะ เป็นอารมณ์ทั้งวัน ดังนั้นนะคะ บนเตียงนอนเนี่ย ข้าเจ้าต้องแบบ completely กับจิตตัวเองให้มันมีความสุขก่อนที่จะลุกขึ้นเตียงนอนทุกๆเช้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
Hey. I yeah. I put on for my city, you know I always. Hey. I yeah. I put on for my city, you know I always.